ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2TDD ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่อง
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เสือกควยอะไรล่ะอีดอก
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่ง
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เสียงเป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะ
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่เปลี่ยนมาใช้น้ำมันตาจิ้งเหลนล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้แต่น้ำมันจิ้งเหลนพอใช้แล้วเด้าไม่สะดุดเกี่ยวเฮียอะไรวะเนี่ย
เสียวทั้งคืน ต้น
อะไรมึง
ต้น
มีอะไรก็รีบพูดมาดิวะ
ยืมเงินหน่อยสิต้น
คือผมไม่ได้ชื่อต้นครับ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดก้านหักสลักหายหัวเทียงห่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่าย
พ่อมึงตายต้น